เป็นโปรเจกต์ย่อยๆที่เราใช้เครื่องอุปกรณ์ที่เราพัฒนาขึ้นให้กับโรงงานต่างๆนะครับ
เข้าห้องน้ำ
คือสิ่งสุดท้ายเนี่ย เรากำลังจะบอกว่า ในมุมหนึ่งถ้าเรา properly equipped ด้วยอุปกรณ์ พื้นฐานบางอย่างเนี่ย ที่เข้าถึงได้สมรรถนะดีเนี่ย เราใช้คำว่า appropriate technology ในรูปของเครื่องมือวัดกระบวนการทำงานซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ เราจะได้อะไรที่เป็นตรรกะสอดคล้องกัน คือใช้ของดีใส่ลงไปก็ควรจะได้ของดี ใช้ของ ด้อยลงมา ก็ไม่ควรจะเกิดเซอร์ไพรส์อะไร ควรจะได้อย่างนี้ ไอ้สิ่งที่มันตกมาเป็นเซอร์ไพรส์เนี่ย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันไป benchmark กับ baseline ที่โรงงานเคยใช้ของดี แล้วมันบังเอิญได้นะครับ กระโจนลงมานี่คือผมเป็นภาพนิ่งย้อนให้ดูอีกมุมหนึ่ง ในเนื้อหาคล้ายๆกับในวิดีโอสั้นๆเมื่อกี้ ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ตัวหนึ่ง ที่เราเรียกว่าเป็นการวัดปริมาณไฮโดรเจนทางอ้อม โดยที่ว่าเราเอาอลูมิเนียมเหลวเนี่ยมาแข็งตัวภายใต้สภาวะที่เราออกแบบไว้เหมาะกับส่วนผสมนั้นๆเนี่ยในสภาวะที่มันเป็นความดันที่ต่ำกว่าความดันปกติ negative pressure reduced pressure เนี่ย แล้วไอ้ความดันปกติเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ vacuum ไอ้ตัวแก๊สที่มีอยู่ออก ถ้ายิ่งมีแก๊สมาก มันก็จะหลงเหลือ ความพรุนไว้ในชิ้นงานให้มากเป็นการวัดทางอ้อม ที่เหลือเราก็ไปคำนวณต่อตามหลัก Archimedes พื้นฐานธรรมดาเลย แต่ถามว่า basic study ตรงนี้คืออะไร คือพฤติกรรมคือ solidification characteristic คือ thermodynamic ของ alloy composition นั้นๆ under specific condition pressure temperature เราต้องไปนั่งดูแล้วเราออกแบบว่า alloy นั้นๆเนี่ยควรจะโปรแกรมให้มันทำงานที่ negative pressure ค่าไหน ระยะเวลาแข็งตัวนานแค่ไหน อุณหภูมิเริ่ม test เท่าไหร่ แค่จุดเล็กๆจุดเนี้ย ที่เราเห็นในโรงงาน แต่ละโรงงานเนี่ยตั้งค่าใช้ไม่เหมือนกัน แต่อลอยละอลอยก็ไม่เหมือนกัน มันแปลว่าอะไร มันขัดกับพื้นฐานความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์ alloy composition ไม่เหมือนกัน จุดหลอมตัวก็ไม่เหมือนกัน ช่วงการแข็งตัวไม่เหมือนกัน เราใช้ค่าเดียวกันเนี่ยในการวัดเนี่ย รูพรุนที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้สะท้อนปริมาณไฮโดรเจนที่แท้จริง เรามาทำ basic study เราเข้าใจตรงนั้นแล้วเนี่ย เราความรู้นั้นเนี่ยมาออกแบบ ว่าแต่ละ alloy composition เนี่ยโปรแกรมที่จะใช้มันควรจะเป็นยังไง ที่เหลือเป็นงาน engineering ล้วนๆแล้ว เป็นงานไฟฟ้างาน PLC งาน mechanic fabrication แล้วเดี๋ยวผมจะมีรูปต่อในสไลด์ถัดไปให้ดูวิวัฒนาการของเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตามหลัก Archimedes เรา programize มันให้ง่ายขึ้น computerize ทำทุกอย่างมา calculate อยู่ในข้างหลังไม่ต้องมานั่งทำ visual chart เช็คตัดความ error ของคนไป นะฮะ นี่เป็นตัวอย่างให้ดูว่าถ้ายิ่งพรุนมากก็มีแก๊สมาก ไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนั้นมันเตรียม specimen ตัวนี้ ถ้ามันน้อยอย่างนี้ สำหรับอลอยส่วนผสมนี้สำหรับ part ที่จะผลิตความแข็งแรงเท่านี้ เราก็แนะนำไปเลยว่าคุณผ่านเครื่องเช็คตัวนี้แล้ว go ahead ผลิตใน production line ได้เลย ก่อนหน้านี้เขาทำยังไง เขาตัดผ่าแล้วดู visual แล้วแต่ตาคนอีกตัดเจอระนาบเจอรูพุนก็โชคดีไป รูพุนซ่อนอยู่ข้างหลังก็ซวยไป ทีนี้เราใช้ทั้ง piece เลย แล้วก็มานั่งใช้หลักการ Archimedes แล้วก็เอา calculation ที่ใส่ปัจจัยทาง thermodynamic ที่เราคำนวณได้จาก basic study เนี่ยมาโปรแกรมไว้ก็ไม่มีใครรู้ ทุกคนที่มารับก็ต้องซื้อ license ตรงนี้ไปเป็น know how นะครับ นี่เป็นตัวอย่างต่างๆ คงไม่ลงไปในรายละเอียดนะ เป็นอลอยต่างๆที่ทำ แล้วพอเราทำนี้ได้ เราก็พัฒนาอุปกรณ์ไล่ขาย เรารู้แล้วว่าจะวัดมันยังไง แต่ละโรงงานผลิต part แค่ไหน เมื่อก่อนเป็น Magic Number ต้องไม่เกินจุดศูนย์ต้องไม่เกิน 0.2 0.15 อลอยเกรดนี้เกรดนี้มันไม่มีหรอก เพราะว่าในความเป็นจริงความแข็งแรง ลักษณะการเย็นตัวขนาดความหนาเนี่ยที่เราต้องการสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวกำกับเอง เราก็มาทำรับจ้างทำ research ร่วมกับโรงงานต่อว่าอลอยของคุณเป็นอะไร average thickness ของคุณเป็นยังไง สะท้อน casting condition แล้วเราโปรแกรมให้ว่าค่าที่คุณจะไล่ให้ต่ำสุดด้วยเครื่องมือวัดของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มาใช้เครื่องไล่ต่อ ตอนนี้ก็ทำต่อมาพอเราวัดเป็นวัดถูก ค่าควบคุมเท่าไหร่ เราก็มี offer ให้ใครจะมารับเครื่องไล่ก็ไล่ต่อไปได้อีก แล้วเราก็โปรแกรมไปเลยว่าอลอยตัวนี้นี่ควรจะ operating condition เป็นยังไง ก็มี research ต่ออีก ถัดมาก็เป็นอุปกรณ์วิเคราะห์ทางความร้อน จริง ๆ ตัวนี้เนี่ย เราคล้ายๆกับเป็น invention plus ไม่ได้มีอะไรใหม่ แต่ว่าเราโปรแกรมความรู้แทนที่จะต้องให้ใช้ความชำนาญของคนที่อ่านกราฟ ในเชิงของวิทยาเนี่ย และแปลความหมายมาเนี่ย เราใส่คอมพิวเตอร์ brain ลงไปเลย คนแค่ดูปุ๊บแปลผลออกมาได้เลยว่าอลอยตัวนี้ป้อน operating condition อย่างเงี้ย จุดต่างๆ ทางวิทยามันเป็นยังไง พยายามจะ relate กับความละเอียดของโครงสร้างสุดท้ายเป็นยังไงเนี่ย โดยที่ไม่ต้องมีความชำนาญ อันนี้เป็นงานในเชิงวิศวกรรมเป็นหลัก ไม่ได้มี basic study ประกอบเท่าไหร่ แต่เราทำ series of experiment มายืนยันแค่นี้นะ เนี่ยกราฟต่างๆ ถ้าไม่มีความรู้ทางโลหะวิทยาเราทำไม่ได้ แต่สุดท้ายเนี่ย Rail Engineer มันเอาความรู้ตัวเนี้ยมาใส่ไปในโปรแกรมให้คนใช้งานได้ เรามีชุดแป้นพิมพ์อัตโนมัติเพื่อที่วัดความแข็งแรง ตัดความแปรปรวนจากพฤติกรรมการเตรียมวัดแค่ property ของวัสดุนะฮะต่างๆ เรามีวิธีวัดความสะอาดที่เรา modify ไอ้เทคนิคของ Phosphor มา อันนี้เป็นตัวอย่างเครื่องในแลบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของจำนวนหนึ่งที่คิดว่าคนที่อยู่ในแวดวงอาจจะพอรู้จักว่ามันมีใครเอาไปใช้ประโยชน์บ้างนะครับ ผมกระโจนเข้ามาเล่าต่อเลยว่าในช่วงของสิ่งที่เกิดขึ้นต้องขอบคุณอาจารย์บริหารมากเป็นช่วงปลายสมัยอาจารย์ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครทำโครงการ แล้วก็เขียนโครงการของงบประมาณเลยว่าเราอยากจะขยายผล แล้วก็คนที่เขาคิดแบบเชิงทฤษฎีเขาก็จะบอกว่าไม่ได้ คุณต้องหาบริษัทมารับผลิต แล้วก็ไปจำหน่ายเลย ผมว่ามันจะบ้าเหรอมันยังไม่มีใครรู้เลยว่าของเราจะขายได้หรือเปล่า ผมก็มาปรึกษาอาจารย์ อาจารย์ก็ พิจารณาแล้วก็ให้ทุนมาก้อนหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ให้เราพัฒนาต้นแบบ แล้วก็ให้ direct user เนี่ยผู้ผลิตชิ้นส่วนเนี่ยใช้ตรงนะครับ ยังไม่มีคนมารับช่วงไปผลิต เพื่อที่ว่าอะไรเพื่อให้เห็นว่าเรามี record พอว่ามีคนใช้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปหาคนที่มี potential มารับ license ไป แล้วก็รับช่วงไปผลิตเลย รับ know how ซื้อ IP ไปเลย แต่ตอนแรกเนี่ยฝ่ายที่พยายามจะช่วยดูแล ก็พยายามจะบีบนักวิจัยว่าคุณต้องไปหาคนมารับช่วงผลิต ซึ่งมันทำไม่ได้ในทางปฏิบัติ ไม่ใช่ของตลาดใหญ่ใครจะมากล้าลงทุนใจเขาใจเราอยู่ดีๆ บอกให้มาซื้อมันไม่ใช่เรื่องง่าย เราเข้าไปในโรงงานหลาย ๆ โรงงาน แล้วก็เริ่มจากโรงงานใช้ตรง เราพัฒนาขึ้นมาให้นะครับ ก็อย่างเช่นโรงงานผลิตล้อ หลัก ๆ เนี่ยใช้ของเราหมดเลยไดชิโยดะเอ็นไกเลมเมอร์สตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นอะไรแล้วผมไม่แน่ใจนะครับซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเราจะช่วย SME เป็นหลัก แต่ SME กลับไม่เห็นความสำคัญกลับเป็นฝรั่งหรือญี่ปุ่นใช้ก็กลับเป็นการดีไปพอถึงเวลาที่เราจะชวนให้ผู้ประกอบการเข้ามารับช่วงซื้อ IP ไปต่อเนี่ยกลับง่ายขึ้นซะอีกเรามีคนทำ casthouse พวกทำ billet เมืองทอง พวกหลายๆต่างๆ ไทยฟูอินเตอร์เนชั่นแนลตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นสมูทสถานศึกษานี่ก็เป็น strategic user ของเราอันหนึ่งเรา propose ให้แล้วก็มีนักเรียนทำวิจัย ตรงนี้นี่เป็นลักษณะของเป็น marketing strategy เราให้ความอนุเคราะห์เขาทำความอนุเคราะห์ขอมา เราทำเครื่องให้ไปใช้ install อยู่ใน lab สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร นักเรียนมาเรียนรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น นักเรียนกลับไปทำงานในโรงงาน นักเรียนกลับไปบอกเจ้านาย แล้วก็มาซื้อของนะครับจำนวนหนึ่งเริ่มจากใช้ตรงก่อน แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยผ่านมา 2-3 ปี เราเริ่มเห็นว่ามันมี reference แล้ว เราจัดสัมมนา แล้วเราก็หา potential คนที่จะมา adopt ที่จะเป็น fabricator ทำงาน engineering แล้วเราก็ transfer IP ตัวนั้นไป ก็เข้าสู่กระบวนการ licensing ไป เป็นการ diffuse ไป แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้หยุดนะครับ เราก็ทำต่ออีก ตรงนี้ผมข้ามมานิดนึงเราทำต่อ ผมจะชี้ให้เห็นถึงภาพตรงนี้ นี่คืออ๋อแต่ว่ามันจริงๆมันนานแล้วนะเกือบจะ10 ปีแล้วนะครับ เครื่องรุ่นแรกสมัยอาจารย์ประทัดได้เห็นตรงที่ช็อปอาจารย์ก็มองแบบให้ความเมตตา <laughs> แล้วก็เข้าใจว่ามันวิศวกรมันก็คงออกแบบรูปลักษณ์ได้แค่นี้ทำงานได้แค่นี้นี่เป็น first model มันเทอะทะมาก มีแต่วิศวกรคิดนะครับ ขยับถัดมา1 ปีให้หลังเราซีเรียสกับ look มันมากขึ้น แต่ก็ภายใต้วิสัยข้อจำกัดของเราที่เราทำมาได้เอง เริ่มดีขึ้นหน่อย ตัวนี้เป็นตัว license ออกไป แล้วระหว่างนั้นเราทำเป็นชุดใน lab <laughs> เราทำแบบเป็น Chamber Series ไว้ใช้งานวัตถุประสงค์บางอย่างใน lab ที่ทำ concurrent test กันไปตัวนี้มีชุดเดียวไม่ได้มีจำหน่าย แล้วก็มาที่เรากำลัง diffuse กันต่อ นี่คือ look ที่กำลังจะออกมกราตรงนี้เนี่ยเรามี Product Designer เข้ามาแล้วกว่าจะหาได้ไม่ง่ายเลย Product Designer ที่เข้าใจ Engineering ที่สามารถมอง Ergonomic มองอะไรได้ นี่คือ look ที่เราจะออก ฟีเจอร์ฟังก์ชันได้ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามองดูดีๆ นี่ไม่ได้ขี้เหร่แพ้เครื่องต่างประเทศเลยนะ <laughs> ก็เราระหว่างนั้นเนี่ยตอนที่เราเริ่ม license ปี 2008 เนี่ยเรานอกจาก IP ในเชิงของในสิทธิบัตรแล้วเนี่ยการประดิษฐ์แล้วเนี่ยเราก็มี IP ในเชิงของ Copyright เราคิดกันเอง แล้วเราก็สร้าง Register Trademark ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะติดเลยมันก็จะมีซีรีส์ของ Alright นำหน้า แล้วก็ตามไปด้วยตัวหลังๆเต็มไปหมด แล้วแต่จะเป็น RPT เป็น Term เป็น Soft เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ นี่คือคร่าวๆ แล้วก็อาจจะเบลอนิดหน่อย แต่ว่าชี้ให้เห็นว่าภาพรวมเนี่ยมันเป็นอยู่อย่างเงี้ย ผมย้อนกลับมาดูตรงนี้อีกนิดนึง ไม่ได้ลงไปในรายละเอียด เดี๋ยวไปตรงนี้ต่อ นี่เป็นทีมงานเป็นหลัก มันจะมีงาน engineering อยู่พื้นฐานข้างหลังมากเลย คลุกกันอยู่ใน shop ทำงานทั้งในสถานที่ของเราในโรงงาน ต่างๆเนี่ยทำกันควันโขมง โดนความปลอดภัยเข้ามาไล่เตือนอยู่ตลอด โดนแลบข้างๆบ่นกันอยู่ตลอดนะเนี่ยเป็นสภาวะ แล้วเราก็กิจกรรมพวกนี้มันมีทั้งที่เราทำ basic research test บางอย่าง
ดี อันนี้เป็น
แล้วทำ engineering work ประกอบบางอย่าง
ชลบุรี
ทั้งใน shop เราทั้งในข้างนอก
คือ ช็อปเขา
มันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่กระบวนการทำวิจัยเพียงหนึ่งโครงการ
รกมาก ทีนี้ งาน เขา
แล้วเราคาดหวังผลอย่างที่เราให้เขาเขียนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้
สอบ สอบติด เราไปสัมภาษณ์
นะครับ แต่นี่ก็คือจะเป็นความรู้เป็นประโยชน์ให้คนที่เป็นคนบริหารกระบวนการวิจัย
ก็เจอ รกมากอะคือแบบ
นะ
งานแบบเต็ม
เรามีพื้นที่ของงานตรงนี้
อะไรทีเนี้ยเขาก็เอากองไปให้แบบ
เรามีการจัดเวิร์กช็อป
มาทำอะไรผมก็
เชิญคนเข้ามาดูใน site เรามีการ
เป็นช่วงที่
ไปทำงานในโรงงานติดตั้งเครื่องจริง
เก็บ
ทิ้งเครื่องไว้ที่โรงงานเป็นเดือนๆนะ เรามีการจัดสัมมนาต่างๆ ด้วยเหตุผลอย่างที่ว่าไม่ได้ว่าทำเพราะต้องทำ แต่ว่าทำเพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นกระบวนการที่เราแคมเปญผลงานของเรา แล้วเราใช้ตัวนี้มาเป็นตัวขายของ เราเชิญคนเปิด Open House เราทำอะไรสารพัดตรงนี้ขึ้นมา ก็จะชี้ให้เห็นว่า สนุกแล้วก็งานวิจัยพัฒนาเนี่ยมันมีความหมายและมันทำประโยชน์ได้ เชื่อมโยงกับสิ่งที่หมดที่เราคุยให้ฟัง ผมเชื่อมโยงบางทีแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นการที่ชวนคุยแล้ว
Yeah.
ครับ นั่นคือถ้าเรามองเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย พอเราคุยเนี่ย วันนี้เรามีคำสำคัญ ในการดึงความสนใจคือว่าเทคโนโลยีที่เหมาะสม เราไม่ได้ต้องการทำ advanced เทคโนโลยีคือเราเองก็ประเมินกำลังตัวเองนะครับทีนี้อะไรบ้างที่คุณจะทำให้เหมาะสม ก็อยู่ที่ว่าเราจะ develop อะไรแล้วเรามีเหตุผลรองรับ development นั้นๆเราก็ต้องมีข้อมูลยืนยันไม่ใช่คิดตามความรู้สึก ว่าไอ้เหมาะสมเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงมันก็มาจากกระบวนการใน front end study ในการลงไปคลุกก่อนที่จะทำวิจัยอีกนะครับไม่ใช่แค่ literature ในเชิงวิชาการอย่างเดียว แล้วพอทำออกมาแล้วเนี่ยยืนยันรู้ได้ไงว่าเหมาะสม มันจะได้มาได้ไง นั้นกระบวนการคำถามหลักๆ 3-4 อันเนี่ย มันจบอยู่ในเรื่องของการศึกษาการค้นคว้าก่อนที่จะทำวิจัยจริงๆนะ
มันมีตัวเดียว
จะใช้ภาษาง่ายๆว่าเป็นทบทวนวรรณกรรมก็อาจจะยังครอบคลุมไม่หมด
มันใช้
เพราะเราครอบเข้าไปถึงการลงภาคสนาม การเก็บค่อยๆ collect ความรู้มาเรื่อยๆ front end study มาเรื่อยๆ ใช้ QFD ทำ VOC ค่อยๆ translate ออกมายังไม่ได้เรียกว่าวิจัยในเชิงของวิทยาศาสตร์กับวิศวกรรมของเราเลยแต่ว่าในเชิงของศิลปศาสตร์ก็อาจจะนับแล้วก็ได้นะครับโอเค แล้วก็เข้ามาสู่ตัววิจัยพัฒนาจริงๆก็แยกระดับอีกตั้งแต่วิจัยพื้นฐานวิจัยประยุกต์ วิจัยอุตสาหกรรมจนมาพัฒนา
ก็อยู่ในตอน
ซึ่งครอบคลุมในเรื่องของการออกแบบวิศวกรรมและก็เชิงพาณิชย์
แล้วเราก็ว่าไปตามหน้านั้น
ทีนี้ มันมีอันนึงชวนขยายความให้ดูนะครับ เวลาเราพูดถึงการออกแบบเนี่ยแล้วแต่ว่า
แบตมันอ่อน
background แต่ละคนเป็นยังไงอีกแหละ
แบตมันอ่อน
เนี่ย ผมแค่ simplify มาง่ายๆคร่าวๆจริงๆมันมี comprehensive มากกว่านี้ เวลาเราพูดถึงการออกแบบเนี่ย ถ้าเราเป็นวิศวกร
ดูตรงนี้
เครื่องกล โลหะเราก็จะมองเป็นในเรื่องของการออกแบบในเชิงวิศวกรรมความแข็งแรง stress strain ได้ไหม fluid flow เป็นยังไงวิเคราะห์ออกมาก็เป็นนิยามที่ถูกต้องของการออกแบบ ถ้าเรามองในภาพของการพัฒนาผลิตภัณฑ์กระบวนการผลิตในภาพรวมในเชิงอุตสาหการในภาพรวม เราต้องออกแบบเพื่อให้มันผลิตได้ ฟังก์ชันได้กับผลิตได้นี่ไม่จำเป็นต้องไปด้วยกันนะนั่นคือเป็นที่มาว่า ในโมเดลแรก 2007 ที่เราเห็นในรูปเมื่อกี้ ความสามารถในเชิงวิศวกรรมมันมีแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่
ที่อยู่ใน MTech เราออกแบบ รูปลักษณ์ก็ได้แค่นั้นเนี่ยเราอยากจะออกแบบมากกว่านั้นเนี่ยมันผลิตไม่ได้ภายในวิสัยของเรา
เปลี่ยนกันว่า
ออกแบบ
มาอีก
เพื่อให้ประกอบได้ง่ายถ้าจะเชิงขยายผลไป Line Production and Mass ออกแบบเพื่อให้ดูแลรักษาได้ง่ายมองในมุมผู้ใช้มันจะเป็น Product Feature อันนึงที่จะไป compete กับ solution อื่นที่มีอยู่ในท้องตลาดได้ ออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อม ออกแบบเพื่อเยอะแยะไปหมดเลย ตรงเนี้ยนักวิจัยไม่มีหรอกครับ
มันก็หมดไป
ไม่มีทางมีเลย วิศวกรก็ไม่มี ถ้าไม่ได้ทำงานจริงจังกับอุตสาหกรรม คนก็มักจะพูดว่าจะต้องข้ามหุบเหวมรณะ
ช่วงนี้ต่อ
ถ้าเรายังไม่มีกระบวนความคิดที่ถูกต้องตรงนี้ต่อให้มีเงินมาก็ทำไม่ได้
ไว้ใหม่
มันต้องย้อนกลับมาที่ความคิดก่อนมันจะมีซีรีส์เยอะและที่สำคัญ ไอ้สุดท้ายที่กำลังจะออก ไอ้ต้นเดือนมกราเนี่ย Industrial Design เขาเข้ามาในห้วงไหนของงานวิจัย ถ้าเราไม่โปรแกรมดีๆ เราไม่ arrange ดีๆเนี่ย มันก็ไม่เกิด เข้ามาตั้งแต่ต้นก็มาบล็อกความคิดของวิศวกรนักวิทยาศาสตร์ เข้ามาช้าไป cost ในการทำให้มันได้ก็แพง สูตรสำเร็จก็ไม่มี มันก็ต้องรอกันไป อันนี้คือการที่ทำให้ได้ลูกยักษ์ ทีนี้เราต้องการคนสายพันธุ์ที่ว่าเข้าใจทั้ง 3 element ตรงเนี้ย กว่าผมจะควานหาตัวคนคนนี้ได้ <laughs> ที่ค่าตัวผมจ่ายได้เนี่ย เป็นเด็กที่จบวิศวกรรม มีความสนใจเป็นส่วนตัว มาเรียนสถาปัตย์อุตสาหกรรม มีความคิดในเชิงธุรกิจ คุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจ เพิ่งจบใหม่ ผมเลย afford ที่จะ pay ได้ ถ้าคนคนนี้เป็น specialist แล้วเนี่ย หมดสิทธิ์เลย เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ว่าเราไม่ตระหนัก แต่กว่าจะหาได้เนี่ย มันไม่ง่าย แล้วเราก็ test มาหลายอย่างนะครับ งั้นคือเวลาเราบอกว่าเราทำงานวิจัยมาแล้ว แล้วเราจะผลักดันทำ translational ไป เราจะต้องผ่านกระบวนการวิศวกรรม ผ่านกระบวนการ manufacturing เนี่ย เคสเหล่านั้นเนี่ย โดยส่วนตัวผมไม่คิดว่าจะมีโอกาสอีกเยอะแล้ว ถ้ามันไม่ใช่เป็น breakthrough technology push จริงๆนะครับ มันจะ ถ้าเราไม่ได้ prepare up to ว่าเราจะทำ development อะไรบางอย่าง แล้วเราค่อยๆย้อนกลับมาเป็น directed basic research เนี่ย ผมแทบจะไม่เห็นแล้ว ถ้าเราทำ push เนี่ย แล้วโดยส่วนตัวก็มีความเชื่อโดยส่วนตัวว่า การที่จะเกิด breakthrough อย่างนั้นเนี่ย ใน portfolio ของการลงทุนแล้วเนี่ยไม่เยอะหรอก แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ทำนะ คือไม่เยอะนะครับ ที่มันจะเกิด breakthrough อย่างนั้นได้ นี่ก็เป็นมิติอันหนึ่งว่าสะท้อนอย่างเร็วๆ ให้เห็นว่าเวลาเราพูดถึง R&D R&D รายละเอียดย่อยมียังไงบ้าง เอาตัวอย่างของผลลัพธ์ที่เราทำมาเล่าเรื่องให้ฟังในมิติต่างๆเนี่ย งานชุดพวกนี้มีครบหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้มข้นในจุดที่เป็น research เพราะฉะนั้นทีมวิจัยตรงนี้ไม่มี portfolio ที่สวยหรูหรอก publication เนี่ย มันไม่มี เพราะเราไม่ได้ตั้งใจมุ่งไปสู่ตรงนั้น เพียงแต่ว่ามันมีเพราะว่าเราจะใช้มันเป็นเครื่องมือในการทำให้ development ตัวนี้มัน diffuse ไปในเชิงธุรกิจได้ แค่นั้นเองจริงนะครับ งั้นคือถ้าถามว่ามันก็เป็นความยากนะ ในประเทศกำลังพัฒนาที่เราไปติดกับน้อมรับความเป็นสากลในการวัดองค์กรวิจัย องค์กรการศึกษา ไม่ถูกบริบทของเรา ผมกับอาจารย์บริทัศน์คุยเรื่องนี้มาตลอด ก็เหมือนกับจะเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนขวางโลกในองค์กรมาตลอด อาจารย์จะรู้ดีนะครับแล้วก็เจอกันมาตลอดแต่มัน somehow มัน ก็มากันได้อะทีนี้สิ่งที่อยากจะชวนให้คิดก็คือว่าโอเคจำนวนหนึ่งเนี่ยภาคอุตสาหกรรมเนี่ย เริ่มเห็นความเข้าใจมากขึ้นแหละว่าจริงๆแล้วขีดความสามารถข้อจำกัดของหน่วยงานภาคการศึกษาภาคการวิจัยเนี่ยเขาเจออะไรบ้างทำอะไรได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นคือ เราก็ต้องเห็นใจเขานะว่าการที่เขาทำงานให้ได้คำตอบของเราง่ายๆตรงๆมันไม่ง่ายเลยถ้าไม่ช่วยกันวางแผนช่วยกันออกแบบกระบวนการคิดตรงนี้ ภาคการศึกษาเองน้องๆจำนวนหนึ่งต่อไปจะมีโอกาสเรียนแล้วก็เรียนต่อเนี่ยก็จะเริ่ม มีวิธีคิดในกระบวนการวิจัยได้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะ หลักๆที่อยากจะชวนคุย กันก็มีแค่นี้ทีนี้โอเคเนื้อหาอาจจะไม่ได้ปะติดปะต่อได้ดีบางคนมีพื้นฐานก็จะรับจะจับประเด็นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและรายละเอียด backup ลึกๆมันมีประกอบตลอดผมขอ hold session ไว้แค่นี้ก่อนก็ปรึกษาอาจารย์ในท่านเลยว่าเราจะชวนคุยกันยังไงนะครับถ้าจะลงในเชิงเทคนิคแบบเฉพาะอีกก็ยินดีถ้าอยากจะถามในเชิง concept แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้เพราะมีเวลาเหลือเฟือ ครับ ก็คร่าวๆขนาดนี้ก่อนก็จะเป็นรูปแบบการแลกเปลี่ยนการคุยครับ
ครับดร.จุลเทพได้เล่า แนวคิดหรือว่าแนวทางในเรื่องของ การ พัฒนานะวิจัยและก็พัฒนา เครื่องมือที่ดร.จุลเทพทำขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ในเรื่องของการตรวจสอบ คุณภาพนะฮะที่ใช้ในเรื่องของการกระบวนการ หล่อหลอมอลูมิเนียมนะฮะเป็นอุปกรณ์ตรวจสอบแก๊สอุปกรณ์ในการตรวจสอบเพื่อที่จะทำให้งานหล่ออลูมิเนียมนั้นได้คุณภาพที่ดีนะฮะตอนนี้ก็ จริงเนื้อหายังมีเยอะนะฮะแล้วก็จะไปทางด้านเทคนิคด้วยอะไรมีต่างๆหลายด้วยเนื่องจากพูดถ้าพูดข้างเดียวก็จะไม่ได้เรื่องอะไรนะครับตอนนี้เปิดฟลอร์เปิดโอกาสซักถามชวนคุยนะฮะท่านที่ ร่วมสัมมนากันในวันนี้นะได้รับฟังมาระยะหนึ่งแล้วมีข้อคิดเห็นมีข้อซักถามอะไรนะฮะหรือสงสัยข้องใจเรื่องอะไรก็เรียนเชิญเลยนะครับ เชิญครับเชิญคุณพบครับ
สวัสดีครับผมพิภพรัตนประเสริฐครับไทยเมโทรอุตสาหกรรม เรียนถามอาจารย์จุลเทพนะครับว่า สิ่งที่เป็น ปัญหาของภาคอุตสาหกรรมคือว่า เราไม่รู้ว่า สิ่งที่เราคิดเสร็จแล้วเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทดสอบมันยังไง แล้วเครื่องมือทดสอบเนี่ยหาได้ที่ไหน ครับแล้วเรื่องนั้นน่ะ ใครเป็นคนให้คำแนะนำเรื่องการทดสอบที่ถูกต้องได้ ครับขอบคุณครับอาจารย์
เป็นคำถามที่ดูเหมือนง่ายนะอาจารย์
เชิญครับ
ครับ ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องดูไปตามลักษณะเนื้อหาเฉพาะของกระบวนการของเราไปครับจริงๆเราก็จะมีบุคลากรที่มีความรู้พื้นฐานความชำนาญการก็หนีไม่พ้นสถาบันการศึกษาอุดมศึกษาแหละก็เป็นความรู้เฉพาะแหละว่าใครเชี่ยวชาญเรื่องไหนด้านไหนอย่างเช่นโลหะวิทยา heat treatment ก็หนีไม่พ้นโน เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ใน pool ตรงนี้คือ เราไม่มีสารระบบ directory ตรงนี้ของประเทศนะครับอาจารย์ นี่คือยอมรับขั้นแรกเราจะเป็นความรู้โดยส่วนตัว เวทีเบื้องต้นที่เป็นโอกาสให้เราเข้าถึงเนี่ยก็คือตามงาน exhibition ตามงานสัมมนาที่ ไม่ว่าจะ MTech จัด สวทช.จัด ไทยเมทัลเล็ก Impact Intermac Intermo แล้วก็ภาคการศึกษาจัดอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปว่าอาจารย์ท่านเหล่านั้นนักวิจัยวิศวกรท่านเหล่านั้นมีความชำนาญจริง แล้วท่านก็จะเป็นคนไกด์ต่อไปว่าเครื่องมือเหล่านั้นเนี่ยไปอยู่ที่ไหน แล้วก็มีขีดความสามารถเป็นยังไงถ้าถามว่าโดยเชิงระบบ เริ่มจากไม่รู้อะไรเลยเนี่ย เราจะรู้ทันทีเนี่ยผมว่าในประเทศไทยยังไม่ถึงจุดนั้นแต่สิ่งที่เริ่มมีก็คือว่า ในฝ้าของกระทรวงวิทย์กระทรวงอุตสาหกรรมจริงๆเพิ่งคุยกับดร.ดำริมาเมื่อวันก่อนอาจารย์ก็ทักในประเด็นเรื่องนี้ ว่าทำยังไงจะให้เรามีระบบข้อมูลตรงนี้ ที่ให้ภาคอุตสาหกรรมเข้าถึงแล้วก็เชื่อมโยงไปในมิติของที่เขาเรียกว่า MSTQ ในระบบการวัดทดสอบทั้งหมดซึ่งเป็นหัวใจของการแข่งขันของภาคผู้ผลิต มีความพยายามแล้วในการรวบรวมข้อมูลแต่ผมยังไม่เห็นหน้าตาว่าเป็นปัจจุบันขนาดไหนแล้วก็ สามารถอัปเดตให้เป็นปัจจุบันแล้วเข้าถึงได้ยังไงแต่ตอนนี้ กระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยร่วมกันทำฐานข้อมูลตัวนี้อยู่ นะครับสิ่งที่จะมีออกมาก็คือว่ามันจะเป็น portal site อันหนึ่งแล้วเราเข้าไปดูได้เลยแล้วเขาจะ classify ให้ เดี๋ยวผมรับไปจะลองไปถามคนที่เขาเกี่ยวข้องโดยตรงอยู่แล้วมีโอกาสจะแชร์แต่ผมไม่ได้มีความหวังมากนะครับ <laughs> โดยความรู้ว่ามันอาจจะเป็นไฟไม่ฟางมาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปอีกแต่มีความพยายามอยู่
ผมถามเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่ช่วงที่ผมอยู่ที่นั่นเนี่ยนะครับ เรามีความพยายามอันหนึ่งก็คือพยายามที่จะ ตั้งเป็นหน่วยบริการทดสอบกลางเกิดขึ้นนะครับที่สามารถที่จะให้บริการทดสอบอะไรต่างๆทั้งหลาย ให้กับทางภาคอุตสาหกรรม อันนั้นคือจุดประเด็นที่ภาคอุตสาหกรรมขาดเยอะมากนะครับทางอุตสาหกรรมยานยนต์เองก็อยากจะได้หน่วยที่จะให้บริการทดสอบอะไรต่างๆทั้งหลาย อุตสาหกรรม support นะอุตสาหกรรมสนับสนุนต่างๆทั้งหลายก็อยากจะได้เยอะต้องถามทางดร.จุลเทพว่าตอนนี้เองเนี่ยทางสวทชเองในหน่วยของบริการทดสอบหรือศูนย์บริการทดสอบกลางต่างๆทั้งหลายเนี่ยดำเนินการไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้ว แล้วก็ จะมีเป็นข้อมูลที่จะให้กับทางภาคเอกชนได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ เริ่มแล้วครับอาจารย์จริงๆก็ต่อเนื่องมาเป็นตัวอย่างช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีในส่วนของอันหนึ่งที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยในภาคของการทดสอบทางด้าน ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งครอบคลุมกับผลิตภัณฑ์ยานยนต์ด้วยอุปกรณ์หรือว่ายานยนต์ทั้งคันด้วยเนี่ยมีความพร้อมสูงมากที่ดร.ใจสอนดูอยู่ PTEC ตอนนี้นอกจากไอตัวที่ทำเฉพาะ device เล็กๆที่อยู่ที่ลาดกระบังเนี่ยก็มาลงฐานใหญ่มีอุโมงค์มีห้องผลิตใช้สัญญาณนี่เป็นตัวหนึ่งของการทดสอบกลาง ทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ในเรื่องของการทดสอบพื้นฐานทางด้านการวิเคราะห์ลักษณะ ของวัสดุชิ้นส่วนเนี่ยก็เริ่มมีแลบกลางแล้วตอนนี้พี่ถาดรรัตพลก็เริ่มไปดูตรงนั้นจะมีในเรื่องของพื้นฐาน material characterization SEM ตรงนั้นก็มี แล้วก็มีในเรื่องของหน่วยบริการการออกแบบวิเคราะห์ทางวิศวกรรม EECC ซึ่งตอนนี้จัดสภาพเป็นหน่วยบริการ ชัดเลยก็จะเป็น3หน่วยหลักสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่ออุตสาหกรรมเซรามิก ปีหน้าเนี่ยก็จะเป็น Ceramic Testing Lab โผล่ขึ้นมานะครับแล้วเข้าใจว่าในสวทชเองแผนเองเนี่ยก็จะทยอยค่อยๆผลัก คนที่มีความพร้อมให้มารันในเรื่องหน่วยบริการซึ่งตัวเนี้ย ก็จะเริ่มเป็นอะไรที่ชัดขึ้น คำถามที่คุณพิภพถามเมื่อกี้เนี่ย ก็จะเริ่ม direct มาได้ตรงมากขึ้น แต่ว่าจะค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้มีครอบคลุมได้ทั้งหมดตอนนี้เดินต่อมาเป็นของส่วนกลางสวทชเลยในอาคารกลุ่มอาคารบ่มเพาะใหม่ที่เกิดขึ้นครับ
เชิญนะครับมีข้อสงสัยมีอะไรจะซักถามไหมครับ
ผมชวนเล่าให้ดูนี้ต่อไปเรื่อยๆผมขมวดตรงนี้ขึ้นมาว่า อันนี้เป็นอันหนึ่งครับ
ท่านจุลเทพนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ชวนคุยเรื่องงานหน่อยว่าที่เล่าให้ฟังเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทำมาสัก 2-3 generation แล้วนะฮะตอนนี้ gen 2016กำลังจะออกมาสวยพอสมควรทีเดียว ที่ลงแรงลงทุนอะไรต่างๆหลายคนหนึ่งใช้บุคลากรเท่าไหร่กี่คนในการที่พัฒนาตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ต้นทุนคร่าวๆที่ใช้ในการพัฒนาตัวนี้ ลงไปสักเท่าไหร่ นะฮะแล้ว สมมุติผมเป็นภาคอุตสาหกรรมแล้วผมอยากจะลงมือทำอย่างนี้บ้างเนี่ย คุ้มไหม นะฮะ <laughs> ที่จะทำก็คือทำให้พวกนี้ออกมาแล้วคุ้มไหมอย่างของคุณภพเองเนี่ยทำโซ่อยู่นะครับก็จะพยายามจะพัฒนาตัวโซ่ทำ product ทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆหลายจนกระทั่งเอาละส่งไปขายที่ญี่ปุ่นได้ ทีนี้ต่อไปก็ จะต้องก้าวไปอีก generation หนึ่งแล้วต้องพัฒนาอาจจะเป็น product ตัวอื่นเกิดขึ้นมาเนี่ยถามว่าจะทำให้พวกนี้สักอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้คนเท่าไหร่ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ใช้งบประมาณอะไรต่างๆหลายเท่าไหร่ที่ลงไปเอาตัวอย่างจากกรณีของเครื่องอุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นมาก็ได้
ผมยกตัวอย่างจริงๆคือสิ่งที่พอจะให้ได้ในเบื้องต้นเนี่ย คืออย่างไอตัวอุปกรณ์โดยตัวของมันเองเนี่ย งบประมาณวิจัยนะอาจารย์จำได้อาจารย์จำเป็นคนแบบช่วยพัฒนาโครงการให้ผมนะ เฉพาะตัวเนี้ยในโครงการแรกที่เกิดที่ได้ตัว 2007 โมเดลออกมาเนี่ยเฉพาะ item ตัวเนี้ย เรายังไม่ได้รวมค่าไอ้ head count ของคนนะเดี๋ยวผมถอดคิดทีหลังพอประมาณได้ วัสดุอุปกรณ์กับกระบวนการซึ่งเราทำกันเองใน shop floor เนี่ย รวม research basic ด้วยเนี่ย ใช้ตังค์ไปประมาณสัก400,000 400,000นี่ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะ ไม่ได้ถือว่าเยอะมากเลย นี่รวม basic research แล้วจริงๆแล้วเนี่ยของเนี่ยเราซื้อของหลายๆอย่างมาเป็น bulk ไม่ได้ใช้เพื่อการนี้อย่างเดียวด้วยนะ มันจะมี consumable มีอะไรหลายๆอย่างเตาลงทุนต่างๆเนี่ยมันใช้เพื่อการอื่นด้วย เดี๋ยวตัวเลขบางอย่างเนี่ยถ้าอยากจะคุยกันเฉพาะคนสนใจหลังไมค์ <laughs> นะครับ แต่คร่าวๆเนี่ย โดยลำพังให้ได้ตัวต้นแบบออกมาเนี่ยไม่ได้แพง 400,000 แต่ว่าเรายังไม่ได้คิด ค่า man hours ของคน ซึ่งมันก็คิดโดยตรงยากเพราะเราทำงานกรุ๊ปเราไม่ได้ทำงานแค่โปรเจกต์นี้โปรเจกต์เดียวอ่ะมันมีหลายๆอย่างอยู่ ในทีมงานเนี่ย มีอยู่ 6 คนรวมผมด้วยโดยตรงนะครับ มีทั้งวิศวกรไฟฟ้า มีทั้งคนที่เก่งเป็น engineering technician ในเรื่องของ machine ทำพวกต่างๆ พื้นฐานเครื่องมือช่างไม่ได้เป็น academic engineer นะครับ เป็น technician engineer เนี่ย แล้วก็เรามีเครื่องกล เรามี metallurgist เรามี tooling engineer เก่งพวก CAD CAM CAM ต่างๆเนี่ยมันต้องอาศัยองค์ประกอบ ถ้าใครมองว่าตัวเนี้ยทำงานโลหะวิทยาเดียว มันไม่ออกมาหรอกครับ <laughs> ไม่มีทางเลย จับผมมานั่งคนเดียวไม่มีทางออกเลย นี่คือการรวมของคนหลายๆคน